หอมๆเลยจ้ะ หน่อไม้ สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะจ้า พี่น้อง มื้อนี้สิพามากินแกงหน่อไม้แซ่บๆจ้ะพี่น้อง จ้ะ แกงหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นจ้ะพี่น้องจ้า เฮ็ดมาแบบน้ำออเจาะพี่น้องมา นี่ กินกับข้าวเจ้าเด้อจ้ะพี่น้อง ตักมาเรียบร้อยเลย มาพี่น้องมา คำแรกใส่โลดนี่หมูสามชั้น กินกับข้าวแซ่บๆพี่น้องจ้า มาจ้ะ เมนูนี้กินบ่เคยเบื่อพี่น้อง หน่อไม้กำลังออกหลายพี่น้องจ้า แซ่บ น้ำออเจาะพี่น้อง ผักขะแยง ใส่ผักขะแยงมานำจ้ะพี่น้องจ้า หอมๆเลยจ้ะ เมนูแซ่บพี่น้อง ของอีสานบ้านเฮา หน่อไม้ เข้มข้นแฮงพี่น้อง ผักขะแยงกำลังงามพี่น้อง ผักขะแยงก็งาม หน่อไม้ก็หลายหลาย ซดแซ่บๆ หยอดปากหยอดคางพี่น้องจ้า เสียงลูกสาว เสียงลูกสาวฮ้องเล่นพี่น้อง ตักมาให้พี่น้องเบิ่ง กินบ่หมดดอกจ้ะพี่น้องจ๋า แซ่บ เมนูนี้กินบ่เบื่อพี่น้องจ๋า หมูสามชั้น มันๆ แซ่บๆ ซดน้ำข้นๆ โอ้ย เลิศพี่น้อง ผักขะแยง หอมๆ ตักกินคำใหญ่ๆ เลยจ้ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมคลิปหลายๆ เด้อจ้า สวัสดีจ้า